สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์อรรถพล Chulapan ครับศูนย์หัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศมะเร็งท่อน้ำดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ศูนย์ความเป็นเลิศมะเร็งท่อน้ำดีสร้างขึ้นจัดขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหามะเร็งท่อน้ำดีในประเทศไทยนะครับท่านทราบหรือไม่ว่าปัญหามะเร็งท่อน้ำดีในประเทศไทยเป็นปัญหาสำคัญมากเรามีคนไข้ที่เป็นมะเร็งท่อน้ำดีสูงที่สุดในโลกนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตจากมะเร็งท่อน้ำดีมากกว่า สองหมื่น รายต่อปีนะครับ สี่สิบ คนต่อวันด้วยเหตุนี้การแก้ไขปัญหามะเร็งท่อน้ำดีต้องทำอย่างครบวงจรนะครับเรา ศูนย์ความเป็นเลิศมะเร็งท่อน้ำดีร่วมกับสถาบันวิจัยมะเร็งท่อน้ำดีและก็มูลนิธิมะเร็งท่อน้ำดีนะครับในการแก้ไขปัญหาพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีอย่างครบวงจรตั้งแต่การป้องกันเฝ้าระวังไม่ให้ ประชาชนในภาคอีสานและภาคเหนือของเราเนี่ยติดพยาธิใบไม้ตับซึ่งเป็นความเสี่ยงสำคัญจากการเป็นมะเร็งท่อน้ำดีนะครับ หลังจากนั้นก็เฝ้าระวังคัดกรองคนไข้ที่มีความเสี่ยงแล้วให้เจอมะเร็งท่อน้ำดีตั้งแต่ระยะเริ่มต้นตั้งแต่ไม่มีอาการ เมื่อพบคนไข้ระยะเริ่มต้นแล้วเราก็มีการ รักษาโดยการผ่าตัดรักษารวมถึงการให้ยาเคมีบำบัดในคนไข้ที่ยังรักษาหายนะครับปัจจุบันผลการรักษาดีขึ้นมากและเรียกว่า สามารถรักษาหายขาดได้โดยการผ่าตัดแล้ว ในคนไข้ที่ไม่ได้มาได้ในระยะที่สามารถผ่าตัดรักษาหายเราก็มีการรักษาแบบประคับประคองให้ยาเคมียาพุ่งเป้ายา immunotherapy หรือการรักษาแบบประคับประคองเพื่อ พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไข้ในระยะสุดท้ายด้วยนะครับนอกจากนั้นเราก็มีการวิจัยเพื่อพัฒนาความรู้ในการรักษาป้องกันมะเร็งท่อน้ำดี อย่างต่อเนื่องนะครับร่วมกับ มูลนิธิและก็สถาบันวิจัยมะเร็งท่อน้ำดีนะครับ ซึ่งงานของเราค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ครบวงจรตั้งแต่เฝ้าระวังป้องกันรักษาจนถึง palliative care ยังไงก็มาติดตามกันในงานจริยธรรมสัญจรครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ขอนแก่นนะครับสวัสดีครับ